ฟ้าโคตรใส
น้ำใสไหม ยังไงน้ำตกข้างหน้าเห็นไหมน่ะ
ว่า
ครับ
เห็นแล้ว
น้ำใสมากครับ
ว่า
โอ้ โอ้น้ำใสมาก เป็นสีฟ้าเลย
ยิ่งเข้ามายิ่งใสแล้ว
ฮะ
ยิ่งเข้ามายิ่ง
แหมน้ำตกส้มป่อย ก็ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวมีหิน โอ้น้ำตกส้มป่อยครับ
เอายางใสนี่